ช่วงเปลี่ยนน้ำเสียเป็นน้ำใส โดยองค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงมหาดไทย
ช่วงเปลี่ยนน้ำเสียเป็นน้ำใส องค์การจัดการน้ำเสียได้ร่วมงานกับบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันว่า East Water ศึกษาแนวทางการบริหารจัดการน้ำเสีย และการนำน้ำกลับมาใช้ประโยชน์ในเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก อี อี ซี โดยให้ครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญเพื่ออะไรคะ หนึ่ง ยกระดับการพัฒนาประเทศ สอง ส่งเสริมการลงทุนและการท่องเที่ยว สาม เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ทำให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตได้ระยะยาว วัตถุประสงค์ของความร่วมมือเพื่อร่วมกันศึกษาแนวทางการบริหารจัดการน้ำเสีย และการนำน้ำเสียที่ผ่านการบำบัด แล้วกลับมาใช้ในประโยชน์ที่เขาเรียกกันว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยค่ะ เป็นการชำระชะล้างต่างๆ ล้างถนนลดฝุ่นอุตสาหกรรม การคมนาคม และสาธารณประโยชน์อื่นๆ นอกจากนี้ยังเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับกิจกรรมประเภทต่างๆ ในเขตพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งส่วนใหญ่สาเหตุมาจาก การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร และการขยายตัวของเมืองอุตสาหกรรม เกษตรกรรมไปอย่างรวดเร็วมาก ดังนั้นการร่วมศึกษานี้จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ นับว่าเป็นการสร้างความมั่นคงด้านน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดระยอง เป็นพื้นที่ที่มีความต้องการใช้น้ำสูงสุดจริงๆ และองค์การจัดการน้ำเสีย มีระบบบำบัดน้ำเสียที่ต้องดูแลบริหารจัดการในพื้นที่จังหวัดระยองจำนวน สาม แห่ง และระบบบำบัดน้ำเสียในพื้นที่จังหวัดชลบุรี อีกจำนวน สี่ แห่งค่ะ
Happy Life กับคุณรีด